สวัสดีครับทำเหมือนจะเงียบๆแต่ก็ฟาดเรียบเหมือนกันสำหรับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ล่าสุดได้ปิดดีลกระชากตัวมิดฟิลด์ดาวโรจน์กัปตันทีมชาติฮังการีอย่างโดมินิค โซบอสซ์ไลมาร่วมทัพได้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจากรายงานของนักข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนทางลิเวอร์พูลนั้นยอมทุ่มเงินสูงถึง 70 ล้านยูโรเพื่อฉีกสัญญาและพาตัวโซบอสซ์ไลมาสวมยูนิฟอร์มของทัพหงส์แดง โดยในวันนี้เลยพาทุกคนไปรู้จักกับเขาให้มากขึ้นกับโดมินิค โซบอสซ์ไลขุนศึกแห่งทัพหงส์แดง จอมทัพผู้ที่เป็นดั่งอนาคตของลิเวอร์พูลและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5% ทุกยอดฝาก สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยโดมินิค โซบอสซ์ไลเขาเกิดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมปี 2000 ณ เมืองเซเกสเฟเฮวา ประเทศฮังการี ปัจจุบันอายุ 22 ปี สูง 186 เซนติเมตร ลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก และยังสามารถลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งแนวรุกทางริมเส้นฝั่งซ้ายและแนวรุกทางริมเส้นฝั่งขวา โดยชีวิตในวัยเด็กโซบอสซ์ไลนั้นก้าวเข้าสู่โลกลูกหนังตั้งแต่อายุเพียงแค่ 6 ขวบ กับทีมอะคาเดมี่ของเฟเฮวา FC และต่อมาด้วยทีมอะคาเดมี่ของฟินิโกในปี 2007 จนถึงปี 2015 หลังจากนั้นโซบอสซ์ไลย้ายเข้าสู่อะคาเดมี่ของ MTK บูดาเปสต์และในปี 2016 โซบอสซ์ไลนั้นย้ายอะคาเดมี่อีกครั้ง โดยออกนอกประเทศไปอยู่กับ FC ลิฟเฟอร์ลิงทีมในลีกออสเตรีย ซึ่งที่นั่นเองที่โดมินิค โซบอสซ์ไลเดบิวต์เปิดตัวลงเล่นในลีกอาชีพครั้งแรก ซึ่งในฤดูกาล 2017-2018 นั้น เจ้าหนูโซบอสซ์ไลในวัยย่าง 18 ปี ลงสนามให้กับลิฟเฟอร์ลิงไปทั้งหมด 33 นัดซัดไปได้ถึง 10 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ก่อนที่ในเวลาต่อมาโซบอสซ์ไลจะย้ายกลับสู่ต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างเรดบูลซัลซ์บวร์กที่เซ็นสัญญาเขาไปร่วมทัพตั้งแต่ในวันที่ 30 มีนาปี 2017 แล้ว แต่พวกเขานั้นปล่อยตัวโซบอสซ์ไลไปให้ลิฟเฟอร์ลิงยืมตัวใช้งาน ซึ่งชีวิตที่เรดบูลซัลซ์บวร์กโดมินิค โซบอสซ์ไลนั้นลงเล่นอยู่ที่นั่นราวๆ 3 ฤดูกาล โดยลงสนามไปทั้งหมด 83 นัดซัดไป 26 ประตูกับอีก 26 แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ไปได้ 7 รายการ ต่อมาในวันที่ 17 ธันวาคมปี 2020 ทีมพันธมิตรของเรดบูลซัลซ์บวร์กอย่างแอร์เบไลซิกนั้น จัดการทุ่มเงินสูงถึง 22 ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวโดมินิค โซบอสซ์ไลไปร่วมทัพ ซึ่งนั่นมันทำให้เขากลายเป็นนักเตะฮังการีที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ทันที แต่ทว่าในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โซบอสซ์ไลนั้นไม่ได้ลงเล่นให้กับไลซิกเลยแม้แต่นัดเดียว เพราะเขานั้นมีอาการบาดเจ็บหนักติดตัวมาจากออสเตรียด้วย ต่อมาในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 โดมินิค โซบอสซ์ไลนั้นก้าวขึ้นมาเป็นขุนพลคนสำคัญของแอร์เบไลซิกอย่างเต็มตัว ซึ่งจากการลงสนามไปทั้งหมด 45 นัด โซบอสซ์ไลนั้นซัดไปถึง 10 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์พร้อมกับพาไลซิกผ่านคว้าแชมป์เดเอฟเบโพคาลได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร หลังจากดวลจุดโทษเอาชนะไฟบวกไป 4-2 ซึ่งในฤดูกาลนั้นโซบอสซ์ไลโชว์ฝีเท้าได้อย่างร้อนแรง โดยเขามีความพลิ้วไหวบวกกับลูกยิงที่ส่งพลังเป็นทีเด็ด ซึ่งโดยส่วนสูง 186 เซนติเมตรบวกกับความเร็วของเขา มันทำให้โดมินิค โซบอสซ์ไลไปกับบอลได้อย่างรวดเร็ว และมันเป็นปัญหาใหญ่ของบรรดากองหลังที่ต้องดวลกับเขา เพราะโซบอสซ์ไลนั้นทั้งเร็วและยังมีร่างกายที่แข็งแกร่งอีกด้วย ต่อมาในฤดูกาล 2022-2023 ที่เพิ่งจบลงไป โดมินิค โซบอสซ์ไลนั้นพาไอเบไลซิกป้องกันแชมป์เดเอฟเบโพคาลได้สำเร็จ โดยการเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 2-0 ในนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งโซบอสซ์ไลนั้นเป็นคนยิงประตูที่ 2 ในเกมนัดนั้น ส่วนในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โซบอสซ์ไลนั้นพาไลซิกจบในอันดับที่ 3 ของตาราง พอคว้าตั๋วไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาโดมินิค โซบอสไลนั้นลงสนามไปทั้งหมด 46 นัดซัดไปได้ 10 ประตูกับอีกถึง 12 แอสซิสต์ซึ่งโดยฝีเท้าที่ร้อนแรงมันทำให้ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ชื่อของโซบอสไลกลายเป็นที่หมายปองของบรรดาสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปซึ่งเดิมทีแล้วนิวคาสเซิลที่เตรียมตัวไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น เป็นตัวเต็งที่จะสามารถคว้าตัวโดมินิค โซบอสไลไปร่วมทัพได้ แต่ทว่าทางทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ก่อนที่พวกเขาจะปาดหน้าปิดดีลคว้าตัวโดมินิค โซบอสไลไปร่วมทัพด้วยการฉีกสัญญามูลค่า 70 ล้านยูโร โดยในนามทีมชาติโดมินิค โซบอสไลนั้น ลงเล่นให้กับทีมชาติฮังการีชุดเยาวชนมาแทบจะทุกชุด และตั้งแต่ชุด U17 U19 และ U21 ก่อนที่ในปี 2019 โซบอสไลนั้นจะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติฮังการีชุดใหญ่ ซึ่งล่าสุดด้วยวัยเพียงแค่ 22 ปี แต่ทว่าโดมินิค โซบอสไลนั้นกลายเป็นกัปตันของทีมชาติฮังการีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้วยวัย 22 ปี แต่โซบอสไลนั้นลงสนามให้กับฮังการีไปแล้วถึง 32 นัด พร้อมกับซัดไปได้ 7 ประตู ซึ่งบรรดาแฟนบอลฮังการีนั้นเชื่อว่าโดมินิค โซบอสไลจะก้าวขึ้นมาเป็นตำนานนักเตะของฮังการีคนต่อไปอย่างแน่นอน โดยหลังจากนี้ชีวิตของโดมินิค โซบอสไลนั้นจะต้องก้าวไปสู่ความท้าทายครั้งสำคัญ ซึ่งนั่นคือการลงเล่นให้กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลและต้องลงเล่นบนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งเขาจะสามารถผ่านมันไปได้หรือไม่ และจะก้าวขึ้นไปเป็นตำนานนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ของฮังการีคนต่อไปได้ไหม ก็คงจะมีเพียงแค่เวลาเท่านั้น ที่จะสามารถให้คำตอบทั้งหมดนี้ได้ สวัสดีครับ